จะมารีวิว แต่ดันเจอคนเยอะครับ เดี๋ยวพยายามจะเก็บภาพมาให้ได้มากที่สุดแล้วกันเนาะ นี่เป็นประมาณว่าเป็น recommend ของทางร้านเขานะ ถามเด็กเสิร์ฟมา นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แหละ แต่มาถึงก็ต้องสั่งอะไรกินหน่อยๆแล้วนะ โรตีเหมือนกันแต่เป็นผักขม ใช่ไหม ส่วนอันนี้ก็เป็นก็โรตีอีกแหละ แต่เป็นมะพร้าวอ่อน
อยากใจคนไกลก็มีแต่เธอนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นโคตรมีความสุขอยากหยุดเวลาไว้ในตอนที่เคียงข้างคิดถึงฉันคิดถึงเธอเวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็น
อันนี้จะเป็นเมนูที่ทางพนักงานนะคะเขา recommend ว่ามันเป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ขายดีที่สุดในร้านมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ โรตีใบเตยมะพร้าวอ่อนเนาะเดี๋ยวลองมาทานกันดูเนาะก็อร่อยอะค่ะ คือจริงๆมันคือโรตีนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาใส่มะพร้าวอ่อนเข้าไปมันก็จะเพิ่มความนุ่มแล้วก็ที่ร้านนี้แปลกอยู่อย่างคือเขาจะเน้นขนมเป็นโรตีหมดเลยนะ มันจะไม่มีเบเกอรี่เลยนะคะ ใช่ที่ร้านนี้ไม่มีเบเกอรี่นะเผอิญเราทานข้าวกันมาแล้วเนาะเดี๋ยวมาแก้ตัวครั้งหน้าละกัน คือเผอิญว่ามาครั้งเนี้ย มันอาจจะเป็นวันหยุดด้วยแหละ คือเสาร์อาทิตย์ คนมันค่อนข้างเยอะมาก ปัญหาคือคนเยอะเนี่ย มันทำให้แบบว่า เราไม่มีเวลาที่จะเหมือนแบบมานั่งชิลได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราก็เกรงใจกับลูกค้าที่เขารอต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเดี๋ยวอาจจะมาแก้ตัวอีกทีคือวันธรรมดา เราก็จะลองดูว่า
วันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศคร่าวๆไป
ใช่ๆเดี๋ยวจะดูว่าวันธรรมดาคนมันจะเยอะเหมือนนี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกทีหนึ่ง
Ain't no motherfucker in this world could do it like me.
Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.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 
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a
ร้านประกายคาเฟ่นะคะ จริงๆวันนี้คือพลาดมากเลย มาวันหยุดซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนค่อนข้างแบบเยอะมากแต่ถามว่าการรอคิวนานไหมก็ไม่ได้นานมากนะคะ เมื่อกี้เราก็เลยไปสั่งเครื่องดื่มทานนะคะ ก็จะมีสั่งกาแฟกับขนมหวานเป็นโรตีนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันเนาะว่าบรรยากาศภายในร้านเป็นแบบไหน แต่ว่าวันนี้อาจจะผู้คนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นเหมือนโซนเป็นโซนส่วนกลางนะคะ จะเห็นมีเป็นห้องนี้ซ้ายกับขวาเนาะ แล้วก็จะมีโซนด้านในอีกอันหนึ่ง เมื่อกี้ที่เรานั่งเราจะนั่งโซนทางด้านข้างหลังนะคะ เมื่อกี้จะเป็นโซนด้านในนู้นนะคะ ก็จะเป็นอาคารแบบโล่งๆแบบนี้ เดี๋ยวคุณลองแพนไปก็ได้ค่ะ มันก็จะเป็นอาคารประมาณนี้นะคะ บรรยากาศของเขาก็จะเป็นแบบมินิมอลเนาะโล่งๆนะคะ จะมีสองฝั่งจะมีอาคารฝั่งนู้น นะคะ ก็จะเป็นเรือนกระจก เนี่ยมีปลาคาร์ฟด้วย เนี่ยมีน้องเขาให้อาหารปลาคาร์ฟด้วยนะคะ <laughs> นะคะ แล้วก็มันจะมี แล้วก็จะมีโซนฝั่งทางด้านซ้าย ซ้ายกับขวานะคะ ถามว่าบรรยากาศโดยรวมก็โอเคนะ แต่ว่า คนมันค่อนข้างเยอะเท่านั้นเองค่ะทุกคนวันนี้ เห็นไหมคะ คนเยอะมาก เนี่ย ปลาคาร์ฟอาจจะตัวไม่ใหญ่นะ เอ๊ะเขาเรียกปลาคาร์ฟหรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ
ปลาเงินปลาทองว่า
หรือปลาเงินปลาทอง <laughs> นั่นน่ะสิ เดี๋ยวจะมาอีกโซนหนึ่งนะคะ ซึ่งโซนเนี้ย มันจะเป็นเหมือนโซนที่แบบจำลองแคมปิ้งมาตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย นะคะเป็นมุมมหาชนนะคะ มุมเนี้ย ที่แบบทุกคนมาจะต้องถ่าย
เดินเข้าไป
นี่เห็นไหม เป็นมุมมหาชนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองมาแอคท่านั่ง ชัวร์ประมาณนี้ แล้วเราก็ถ่ายรูป เชะ <laughs> โอเค เห็นไหม เป็นวิว เป็นวิว อีกหนึ่งมุมมหาชนก็คือ เก้าอี้ที่อยู่ ในน้ำนะคะ ซึ่งอันนี้เห็นน้องนั่งแกว่งขาไหมคะ <laughs> เป็นโซนที่แบบ <laughs> น้องบอกหนูไม่สนค่ะ หนูอยากนั่งแกว่งขานะคะ ก็บรรยากาศดีนะ โดยรวมเพียงแต่ว่าคนมันอาจจะเยอะนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ
ไปเดินต่อ
ไป เราไปมุมอื่น เรามาเดินเลาะตรงนี้แล้วกัน เห็นไหม คือจริงๆอ่ะเขาจะมีเหมือนจุดสำหรับถ่ายรูปไว้หลายจุดนะคะ ก็สวยแหละ แต่อย่างที่บอกว่า วันนี้อาจจะคนเยอะนิดนึง มันก็เลยทำให้แบบทัศนียภาพแบบดูกลายเป็นเหมือนแบบไม่ได้มีธรรมชาติ เยอะ กลายเป็นเหมือนคนเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะ นี่ก็อันนี้ก็มุมมหาชนอีกหนึ่งมุมนะ ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายกันนะคะ เห็นไหม ก็จะมีเก้าอี้มี prop นะคะ เอาไว้สำหรับแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบ ได้วิวของบึงด้วย บึงน้ำอะไรอย่างเงี้ย วันนี้อากาศร่มรื่นนะคะ ไม่มีแดด ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้ายังไงวันธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวฉบับเต็มอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยว สัญญาว่าครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะถ่าย ทุกซอกทุกมุม ถ้ายังไงภาพรวมวันนี้เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเจอกัน ครั้งหน้าเนาะ บ๊ายบาย